เวลาเราใช้ Data ในการทำสไลด์สุดท้ายในการทำ Data เนี่ยฝั่งหนึ่งก็คือ การวิเคราะห์เชิงบรรยาย อันนี้เราจะเรียกว่า dashboard นะคือคุณมี
ครับ
Data เยอะแยะเลยอ่ะคุณมาหาสถิติ sum ในแต่ละมิติ แล้วเอาขึ้น dashboard เพื่อให้เรามองเห็น เช่น คนจีนสรุปแล้วเข้าประเทศไทยทั้งหมดกี่คนต่อวันเนาะแล้วมันมีคนที่เข้ามาแล้วอยู่เกิน 30 วันกี่คนนะ แล้วมีคนที่เข้าไปออกไปที่ลาวแล้วกลับเข้ามาในวันถัดไปกี่คนนะ อันนี้คุณเริ่มเห็นแล้วมันวิเคราะห์ในมิติหลากหลายไม่ใช่แค่ปริมาณแล้วใช่ไหมอันนี้เราเรียก dashboard นี่ก็เป็น BI อีกซีกหนึ่งก็คือการวิเคราะห์เชิงทำนาย ก็คือ Data มันมี pattern ใน Data เราเอา algorithm ในสาย AI เข้ามาไล่ algorithm แล้วก็ดูว่าแต่ละ record เป็นยังไงหา stat แล้วเอามาหา pattern แล้วเอาไปทำนายอนาคตได้
ครับ
อะไรแบบนี้อย่างเงี้ยเราเรียก Big Data ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับทีนี้ ขออนุญาตถามพี่โรสนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทีเส็บ เนี่ยก็อยู่คู่กับ คนไทยมานานในการผลักดันนะฮะ19 ปี 20 ปีแล้วใช่ไหมฮะ
20ประมาณ 23 24
23 ปีนะครับก็ผลักดันในเรื่องของอุตสาหกรรมไมซ์เมืองไทยมาโดยตลอดทำไมอยู่มาวันหนึ่งพี่โรสคิดว่า ต้องใช้ข้อมูล ข้อมูลมีประโยชน์อะไรกับ ทีเส็บ
ก็ในที่นี้ก็มีหลายท่านที่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตาว่าเป็น stakeholder ของ MICE นะคะก็จะคุ้นเคยว่าเมื่อก่อนเนี่ย ทีเส็บ เรามีพันธกิจในการ ช่วยส่งเสริมเรื่องการตลาด เราเป็นหน่วยงานภาครัฐที่ส่งเสริมเรื่องการตลาดทำยังไงจะมีการดึงการจัดงานประชุม งาน Incentive Travel การประชุมวิชาการ แล้วก็งานแสดงสินค้ามาจัดที่ไทยให้ได้มากที่สุด ดังนั้นคนที่วิ่งเนี่ยคือภาคเอกชนที่เขาจะวิ่งไปเพื่อโปรโมทให้มีต่างชาติเข้ามาร่วมงานเขา อย่างเช่น Exhibition จัดที่บ้านเรา แต่ว่าคนเข้าร่วมงานเนี่ยเวียดนาม CLMV เขาก็มา
ครับ
เพราะเขาต้องมาซื้อเครื่องจักรซื้อของใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ก่อนหน้านี้การแข่งขันเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างออร์แกนิก
ครับ
ก็คืออาศัยว่ามีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อม ใครพร้อมก่อนไปก่อน อย่างเช่นสิงคโปร์ก็ไปก่อน
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยหลายๆประเทศก็มีโครงสร้างพื้นฐาน เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะมันมาเป็น 10 ปีแล้ว ดังนั้น พื้นที่ในการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลนะคะ เราก็มองว่า ถ้าอย่างแต่ละท่านที่คุ้นเคยกับ ทีเส็บ ก็จะเห็นว่าตอนแรกเราให้เรื่องการตลาด ต่อมาเราเริ่มเอานวัตกรรมมาช่วย นวัตกรรมมาช่วย แล้วเห็นผลมากก็คือตอนโควิด
ครับ
ที่เราไม่สามารถมาเจอกันได้ เดินทางไม่ได้ การแม้แต่การซูมเมื่อก่อนเรียกว่าเป็นนวัตกรรม <laughs> เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบเรื่องที่แบบ basic มาก
ชีวิตประจำวันไปแล้วนะครับ
ดังนั้นเราก็เลยเริ่มปรับว่าเอางั้นนวัตกรรมมาช่วยยังไง แล้วพอนวัตกรรมมันเริ่มเข้ามาข้อดีแล้วก็ในส่วนของอุตสาหกรรมไมซ์เนี่ยการที่คนมาเจอกันส่วนมากมันจะต้องผ่านอันดับแรกเลยคือแพลตฟอร์มการลงทะเบียน ถ้าพูดง่ายๆนะคะมันก็เลยทำให้เหมือนเป็นศูนย์กลางของทุกคนจะต้องเข้าตรงนี้
ครับ
ดังนั้น Demand Supply Journey ROX ROI ต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันมาจากแพลตฟอร์ม หมายถึงว่าพอลงทะเบียนรู้ว่าเขาสามารถอาจจะเริ่มต้นการระบบลงทะเบียนอาจจะแค่รู้ชื่อ demographic
ครับ
แต่ต่อมาก็เริ่มเอา agenda ของการประชุมเข้าไป สามารถเลือกได้ว่าจะเข้าห้องนี้ไม่เข้าห้องนี้ สามารถเลือกว่าให้เตือนได้ ถ้าเป็น exhibition สามารถทำ business matching ได้ ฟีเจอร์มันค่อยๆ ปรับเพิ่มมาเรื่อยๆ มันเป็น evolution มาเรื่อยๆ จากการที่เราเริ่มมาใช้ สิ่งที่มันตามมาจากการมีแพลตฟอร์มคือข้อมูล Data ผู้จัดงานส่วนมากเนี่ยมี Data ของตัวเองเยอะมาก แล้วก็หลายหลายผู้จัดงานเนี่ย เอา Data กองไว้เฉยๆให้สบายใจ อันนี้พูดแบบหยาบๆ
ครับ
แต่หลายคนตอนนี้พัฒนาขึ้นแล้ว เขารู้ว่าเฮ้ยชุดข้อมูลที่เขามีอยู่ เขาต้องไปทำยังไงได้บ้าง แต่การที่จะวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ มันก็อาจจะได้แค่งานของตัวเองไหม มันจะดีกว่าไหมถ้ามันมีเขารู้ภาพมหภาคด้วยนะคะว่า ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า ข้อมูลเนี่ยเราเริ่มมองเห็นว่าข้อมูลน่าจะเป็นตัวที่สามารถช่วยเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไมซ์
ครับ
ทั้งสองฝั่ง ฝั่งของผู้จัดงานก็มีข้อมูลที่สามารถวิเคราะห์ได้ว่า กลุ่มลูกค้าที่มาของเขากลุ่มหลักเป็นใคร ใครเป็น repeat customer เหมือนที่อาจารย์ป๋อมยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่า รู้ว่าคนจีนมากี่คน มาแล้วอยู่กี่วัน อยู่แล้วใช้เงินเท่าไหร่ ไปลาวแล้วกลับมาไหม ข้อมูลเหล่านี้มันเป็นการที่ทำให้เรารู้ behavior ของลูกค้าเรา
ครับ
เพื่อเราจะได้รู้ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
cater ให้เขาได้ เพราะสิ่งที่เขาได้คือ เอ้ย มาจัดงานแสดงสินค้า มาประชุมที่เมืองไทย ได้เจอเครือข่ายที่เขาต้องการ ได้คู่เจรจาธุรกิจที่ดี แถมยังได้ประสบการณ์ที่เราเรียกว่า ROX ประสบการณ์ที่ดีก็คือเรามีdestination ที่น่าสนใจ
ครับ
อันเนี้ยมันถ้ามัน combine กันแล้ว มันจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็เพิ่มcompetitiveness ให้กับประเทศไทยได้
ครับชอบคำว่า ROX Return of Experience
Experience
ครับ รับสารภาพโดยตรงว่าไม่เคยได้ยินคำนี้จากที่ไหนมาก่อน มี ความหมายอะไร behind ตรงนี้ในมุมของ ทีเส็บ บ้างไหมครับพี่
ก็เรามีการทำMICE Foresight นะคะ ก็คืออาจารย์ป๋อมบอกว่าข้อมูลมันสามารถพยากรณ์ได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราอยากจะไปถึงตรงนั้นเพราะปัจจุบันเนี่ยเราจะมีแค่ข้อมูลที่เป็นอดีต
ครับ ครับ
แต่อดีตเนี่ยมันก็จะนำไปสู่อนาคตยังไง นั่นคือ way ในการตัดสินใจ
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยมีการทำ MICE Forecast ว่าหลังจากหมดโควิดไปแล้วเนี่ย พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไหม
ครับ
สิ่งที่เห็นชัดๆคือหนึ่งกลุ่มคนที่เป็นนักเดินทาง
ครับ
มันเป็น gen ที่ไม่ใช่ gen ที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะ
เราก็ยังเดินทางอยู่เราก็ยังเดินทาง
<laughs> gen เด็ก ใช่ไหมแต่เราก็จะปวดหลังปวดเอวอะไรเงี้ย ก็จะเป็นกลุ่มที่อายุน้อยลง
ครับ
มีความต้องการอย่างเช่นบางอย่างที่เราอาจจะไม่ถ้าไม่ทำ study นะ อย่างเช่นเขามองว่าเขายอมจ่ายเงินมากขึ้น ถ้า venue นั้นมี sustainable practice
อืม
เขาไม่ทำลายโลก เขายอมจ่ายเงินมากขึ้นถ้า conference นั้นมี content ที่เขาหาซื้อที่ไหนไม่ได้
ครับ
บางอย่างเป็น value ที่มันต้องการทำการศึกษานะคะ ดังนั้นในตัว foresight เนี่ยเราก็เลยมองว่าการที่ประเทศไทยจะสามารถแข่งประเทศอื่นได้ เราต้องมี return on investment ซึ่งไทยก็อาจจะมีได้เหมือนกัน
ครับ
และเรามีภาษีดีเพราะเรามี real sector
อืม
อยู่ แต่ในขณะเดียวกันทำไมเราไม่ใช้ local asset ที่เรามีอยู่
อืม
ความเป็นไทย soft power อะไรต่างๆนะ
เรามีน้ำใจของเรา
bundle มาให้มันเป็นสิ่งที่สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะเทรนด์ก็บอกว่าเขามองหาอะไรที่เป็น local
ครับ
เพราะว่าสิงคโปร์อาจจะไม่มีแบบ local attraction ให้เขาไม่มีแบบชุมชนที่ให้เขาเข้าไป
อืม
กินเมี่ยงคำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
มันนี่มันคือการสร้างความแตกต่าง
ครับ
แต่เรายังอยู่ในโจทย์ที่ว่าเขามาแล้วเขาต้อง spend เงินกับประเทศเรา เขาต้องต่อยอดธุรกิจ เขาต้องส่งเสริมการลงทุนผ่านอุตสาหกรรมผ่านแพลตฟอร์มของ
ครับ
MICE
ครับก็เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาลงกันต่ออีกในเชิงลึกนะพี่ทีนี้อาจจะขออนุญาตถามพี่ประกาศสิทธิ์นะครับในมุมอาจจะมีประสบการณ์ในด้านเอกชนมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ Big Data ในมุมเอกชนมีบทบาทสำคัญยังไงในการขับเคลื่อน ธุรกิจปัจจุบัน
คือทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับ Data แต่ทุกคนก็อาจจะเคย ได้เท่าที่ report มาเสมอซ้ำๆไม่เกิดความแตกต่างทีนี้พอ เข้ามาว่าพฤติกรรมเราเปลี่ยนไป พอโลกของข้อมูลข่าวสารมันกว้างขึ้นทุกคนเข้าได้มากขึ้นพอเข้าได้มากขึ้นปุ๊บไอ้ preference ของตัวเราอะเราก็เป็น journey เราก็จะเจอเรื่องใหม่ๆเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ data เดิมที่เคยมีและเคยหมุนแบบเดิมอะ มันอาจจะไม่พอ และในขณะเดียวกันกำลังดูว่าในมุมของ TCEB เนี่ยที่มี Data ที่เป็นทางเชิงทางการด้วยซ้ำนะฮะที่เป็นฐาน Data เนี่ยผมว่ามันก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้ภาคเอกชนไม่ว่าจะรายเล็กรายน้อยละผมว่ามันสร้างศักยภาพที่เท่าเทียม เพียงแต่ว่าคุณมีไอเดียในการที่เอา Data เนี้ยไปหมุนในเชิงไหนที่มันเหมาะกับตัวเอง
ครับ
คือโจทย์อาจจะไม่ต้องห่วงว่าฉันมี Data ไม่พอละแต่มันอาจจะผันกลับไปว่าไอ้
อืม
core ธุรกิจตัวเองเนี่ยคิดว่ามันสร้าง attraction สร้าง experience ให้คนใหม่ๆยังไงเพราะทุกวันนี้คนอาจจะไม่ได้ซื้อของเพราะของแต่คนอาจจะซื้อของเพราะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ data ที่มันถูกหมุนในเชิงที่จะแปลงออกมาว่า สร้างความเข้มแข็งของตัว product service ด้วยเป็น new experience ใหม่เนี่ยอย่างไงโดยที่เราเองเหมือนไม่ต้องลงทุนแล้วทางนี้มีแพลตฟอร์มถูกไหม
ครับ
โอกาสในการแข่งขันผมว่ามันเปิดกว้างแหละเพราะฉะนั้นถ้าแต่ละคนทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ใช้เครื่องมือให้เป็นแถมที่เมื่อกี้ที่มีตัวอย่างเรื่อง Insight Report เนี่ยผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะบางคนจะเจอ
ครับ
Data เยอะแล้วเราก็ swarm ใน Data
ไม่รู้จะหา
มันเยอะจนกระทั่ง
insight จากข้อมูลยังไงดีใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็จะ pop up ด้วยไอเดียเดิมๆของเราถูกไหมฮะพอมันมี Insight ผมว่ามันอาจจะชี้ประเด็นให้เห็นได้
ครับ
เหมือนอย่างเงี้ยที่อาจารย์ปอมบอกว่าเขาเข้าเมืองไทยเราอาจจะดูเขาจบแค่นั้นแต่
ครับ
journey เขาอาจจะไปลาวและกลับมา
อืม
และเหตุอะไรเขาไปลาวล่ะ
ครับ
มันมีอะไรที่เราไม่มี
ครับ
และ second visit <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตรงครับ
ซึ่งถ้าเรารู้อย่างเงี้ยอ้าวธุรกิจช่วยต่อวีซ่าได้ไหม
อ่าครับ
คือ
จะได้ไม่ต้องข้ามไปและทำให้เสียสถานที่เราซะเลยใช่ไหมฮะครับ
ใช่และ ให้ experience เขาดีขึ้นถูกไหมฮะกำลังดูว่าBig Data ในเชิงพวกนี้ผมว่าเอกชนน่าจะได้ความแฟนซีของ Data ลึกขึ้นและด้วยแบบนี้ผมว่ามันเป็นการเปิดโลกในเชิงของการ Open Data แหละ
ครับ
แต่ก่อนเรารู้สึกเราเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐยากจังไปทางไหนดี
ครับ
ขอแล้วจะต้องใช้เวลากี่วันข้อมูลอาจจะไม่อัปเดตอันนี้ผมว่ามันอาจจะเป็น point หนึ่งนะที่ทำแล้วก็ ได้ feedback
ที่ใหญ่ อันหนึ่งจากภาครัฐในเรื่องของการทำให้เกิด ecosystem ของข้อมูล ทีนี้อาจจะเราลอง ขอความเห็นจากอาจารย์นิดนึงว่าที่ทำมาเนี่ยฮะ BDI ทำอะไรไปแล้วบ้าง มีในเรื่องของตัว Big Data Platform ในประเทศไทยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจและมีอะไรที่จะปรับปรุงเพิ่มขึ้นได้บ้าง
ได้ได้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังสักสามสี่อันเนาะสไลด์เราก็มีถ้าสะดวกขึ้นมา ขึ้นให้ อุตส่าห์ทำมาอยากโชว์ แต่จริงๆเล่าสดก็ได้ <laughs> ตัวแรกตัวนี้อันนี้เรียกว่า Travel Link นะคะอันนี้เป็นหนึ่งใน Big Data Platform สายท่องเที่ยวนะแต่ Travel กับ MICE ก็ไม่ได้เหมือนกัน 100% Travel Link กับ MICE มันจะเชื่อมต่อกันที่สุด Travel Link คืออะไร เราก็ดึงข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เราก็เขียนบอทไปกวาดจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีการคีย์บ้างเข้ามารวมในฐานคนบ้างทำ dashboard บ้างออกมานี่ฉันยกตัวอย่างเคสง่ายๆอย่าง ตอนนี้เราเชื่อมกับสตม เวลา Travel Link เชื่อมข้อมูลกับตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็คือเรามีเซิร์ฟเวอร์ตั้งที่สุวรรณภูมิเขา hash data ที่เป็นส่วนบุคคลออกก่อนแล้วเอามาวางเนี่ยเพราะฉะนั้นเราได้อัปเดตว่ามีต่างชาติเข้าประเทศไทยเนี่ยโบกน้ำอากาศทุกด่านกี่คนทั้งหมดรายวัน by สัญชาติ by เพศ by อายุ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย travel business เขาเอาไปเล่นได้เยอะนะคะ อย่างสยามพารากอนนี่เข้ามาดู dashboard ทุกวัน เพราะเขาบอกว่าคนเหยียบเข้าพารากอนขึ้นอยู่ว่าลงสนามบินเนี่ยเป็นที่ลงที่สุวรรณภูมิเนี่ยชาติอะไรบ้างเขาเตรียมของให้เปลี่ยนได้เลย
อืม
อย่างภูเก็ตก็ใช้อย่างนี้เยอะ
ครับ
ถ้ามาเชื่อมกับ MICE ตอนนี้ปัญหาข้อมูลตรงนี้ก็คือคนเรารู้ข้อมูลคนที่เหยียบเข้าประเทศของ travel นะ แต่เราไม่รู้ว่าเขามา MICE หรือเขามาเที่ยวหรือเขามาทำงานเราไม่รู้ ประเทศกำลังจะ launch สิ่งที่เขาเรียกดิจิทัลตม6ทุกคนคุ้นเคยตม6ที่เคยกรอกกันเป็นกระดาษสีน้ำเงินขาวเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นดิจิทัลเขาพูดว่าเขาจะ launch 1 พฤษภา
อืม
วันนั้นอะข้อคำถามที่เกี่ยวเช่นวีซ่าประเภทไหนที่เข้าอะไรเข้ามาจะอยู่กี่วัน average spending ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะถูกเชื่อมเข้ามาแล้วส่งต่อให้ TCEB ได้ เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งของถ้าคือถ้าเรามีแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยส่วนข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่เรากวาดก็เช่นความคิดเห็นของประชาชนคนทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับบริการของโรงแรมเปรียบเทียบโรงแรมเรากับโรงแรมคู่แข่งเปรียบเทียบประเทศเราประเทศอื่นจังหวัดนี้กับจังหวัดนั้นอะไรเงี้ยเราก็สรุปให้เป็น dashboard ทีนี้บริการที่เราให้ลักษณะอย่างเงี้ยนอกเหนือจากการที่ทำเป็น dashboard ที่เปิดให้ดูแล้วเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เราเรียกว่า answer as a service ดิฉันยกตัวอย่างให้ฟังเช่นช่วงนี้หน่วยรัฐเขาชอบโทรมาถามเขากำลังจะคิดเรื่องขยายวีซ่าว่าจะให้ 90 วันเลยไหมอะไรเงี้ย ซึ่งรัฐบาลนี้ดีตรงเขาก็ใช้ข้อมูลเยอะนะคะคำถามแรกที่เขาถามคือปัจจุบันน่ะเฉลี่ยชาติที่เรา target อ่ะ เขาอยู่กี่วัน ค่าเฉลี่ย 14 วัน 15 วันเนาะการขยายเป็น 90 วันจริงคือไม่มีผลถูกป่ะคะอ่ะแต่เราวิเคราะห์ได้ลึกกว่านั้นนะเพราะมันอาจจะมีคนที่อยู่ 3 45 วันกับ 5 วันมันเลยเฉลี่ยมาได้ต่ำก็ได้ อันนี้คือ standard deviation เพราะฉะนั้นเราสามารถดูตัวที่เป็น median คือค่ากลาง ค่าเฉลี่ยคือเอาทุกตัวบวกรวมกันแล้วหาร แต่ค่ากลางคือตรงกลางเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่คำนวณกี่เปอร์เซ็นต์ของชาติไหนนี่คือคำถามที่เขาส่งคำถามมา เราใช้ Data จากตม.อย่างเดียวปั่นแล้วตอบกลับ อยู่นานเท่าไหร่มันคือขาเข้าขาออกเช็ค ข้อมูลตม.ไม่ได้มีแค่ขาเข้าขาออกเนาะมีโรงแรมด้วย เอาไปดูของกรมการปกครอง เพราะฉะนั้นเราจะรู้เช่นคนที่บินลงภูเก็ตแต่นอนคืนแรกที่พังงา
อืม
แล้วเราซื้อข้อมูล AIS เพราะฉะนั้นเราจะเห็นด้วยว่าคนที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ใช้วิธีขับรถ เช่นจังหวัดโคราชไม่มีสนามบิน มีเขามีสนามบินแต่ไม่มีที่ต่างชาติบินลง เนี่ยคือตัวอย่างการใช้ประโยชน์ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ในสายท่องเที่ยว ซึ่งพอเรา sum เรื่องพวกนี้มาแล้วเนี่ยเราก็ส่งต่อได้
อืม
มันก็มี
เห็น insight ที่ชัดเจนขึ้น
อีกนะ ใช่ชัดเจนคือเรื่องสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยเนี่ยท่องเที่ยวคือเรื่องเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมคือเรื่องสังคม อันนี้ก็เป็นอีกขาหนึ่งที่มันเขากำลังพยายามผลักดันพรบอากาศสะอาดแล้วทีนี้มันก็มีหน่วยงานรัฐจำนวนมากเนี่ยเริ่มรวมตัวกัน แล้วก็เขียนมามอบหมายให้ Big Data ไปรวม Data กับกรมต่างๆ ที่เขามีเซ็นเซอร์ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะ target ที่ภาคเหนือเป็นหลัก กับตอนนี้เริ่มเป็นของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็คือทีมท่านผู้ว่าก็คือเริ่มติดต่อกันว่าเซ็นเซอร์ที่ลงโดยกรุงเทพที่ไม่ใช่ของกรมควบคุมมลพิษ เราเฉลี่ยออกมา เราจะวิเคราะห์ได้มากกว่าแค่ดูว่ามันม่วงแดงส้มเหลือง
ใช่เราเห็น pattern เห็น seasonal
เพราะเราสามารถดูว่าเวลามันม่